พอมาถึงวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันมีผลอะไรต่อชีวิตผม แรกเริ่มเดิมทีคือได้ยินข่าวมีพัฒนาช่างแกะคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ลอง มาสอบดูแล้วเราเองก็ เห็นว่าน่าสนใจเพราะว่าคุณพ่อทำมาผมจำความได้ตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อเขาจะมีโต๊ะ แกะโลหะอยู่เขาก็จะ นั่งทำอยู่เช้ายันเย็นเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับเราก็มองพ่อว่าเอ๊ะเขาทำไปได้ยังไง <laughs> อยู่ทั้งวันอะไรเงี้ยเราสงสัยตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าพอมาถึงวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันมีผลอะไรต่อชีวิตผม คุณพ่อเขาก็จะแบบภูมิใจกับผลงานนี้มากเป็นธนบัตรที่ระลึกเขาก็จะเหมือนเล่าให้ผมฟังว่าเขาทำอันนี้นะอะไรเงี้ยครับบางทีเขากลับจากที่ทำงานมาเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยเขา มีความภูมิใจอะไรยังไงอะไรเงี้ยเล่าให้คนที่บ้านฟัง คุณพ่อเสียไปท่านป่วยเป็นมะเร็งตับผมก็ กลับไปบอกพ่อครับคือบอกผ่านรูปภาพนะครับ <laughs> ให้เขาไม่ต้องห่วงเราแล้วอะไรเงี้ยคือคล้ายๆว่าเรารับเอาสิ่งที่เขาเคยถ่ายทอดให้เราเนี่ย ไป สานต่อ ตอนที่ทำแบงค์50ที่ผมได้ทำครั้งแรกนะครับเขาเห็นเราทำงานออกมาได้แบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาภูมิใจ พ่อไม่เป็นห่วงอะไรแล้วอะไรเงี้ยคือคล้ายๆว่านึกย้อนไปวันนั้นแล้วก็ยังรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยครับ